เพิ่งเข้ากองวันแรกอะหนูก็คิดว่าแบบหนูไม่น่าไม่น่าจะได้มงแต่ว่า top สามแน่นอนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบไทยมันมันเพิ่งได้มงมา แล้วก็คือแบบ หนูก็ไม่รู้ว่าเขาวัดมาจากยังไงอะเพราะว่ากิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมันคือแบบการท่องเที่ยวมันมีกิจกรรมออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็ไม่ได้แบบเห็นการแข่งขันว่าเออคือเขาวัดคะแนนยังไง เพราะเราก็ไม่ได้เห็นเพื่อนไง เพราะว่าเออมันจะมีรอบเข้าห้องดำอะซึ่งเราก็ไม่ได้ดูว่าแบบคนอื่นเขาตอบคำถามกันยังไงเขาได้คำถามอะไรมาบ้าง แต่ว่าหนูก็รู้ว่าแบบหนูเอ่อตอบได้ดีมากอะตอนหนูออกมาหนูรู้สึกดีแบบเฮ้ยแบบมีสิทธินะอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอะคือเขาเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าพอมาวัน final เนี่ยหนูก็เห็นเพื่อนๆได้รับรางวัลพิเศษกันหมดเลย นอกจากหนูแล้วก็แบบตายแล้วตุ๊บแน่เลยว่า <laughs> ตุ๊บแน่เลยสักพักก็แบบว่า
ขยับ
ไม่ลุ้น เพราะว่าแบบประมาณก่อนที่เจ้าของเวทีเขาประกาศชื่อไทยแลนด์หนูก็เห็นกล้องมันก็เริ่มแบบเริ่ม pan มาที่หนูแล้วก็เอ้ยหรือว่าจะใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็ประกาศไปก็แบบหนูกรี๊ดเลยดูแบบอ้ายใช่เหรอแบบ
อืม
บี ทู บี
อ่า
แต่แต่ที่ทำให้หนูช็อกกว่านี้ก็คือแบบมันเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยแบบ บี ทู บี ในประวัติศาสตร์ของวงการนางงามอ่ะ ซึ่งหนูแบบรู้สึกแบบภูมิใจมากอะคือเราได้สร้างแบบ
ใช่
history จริงๆ ในวงการนางงามครั้งนี้ แล้วก็หนูก็ภูมิใจมากๆ แล้วก็หวังว่าเอ่อชาวไทยก็ภูมิใจในตัวหนู แล้วก็ขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆเลยที่เชื่อมั่นในตัวหนูนะคะ
ขอบคุณครับ ครับผม
อย่างย้อนกลับไปเราตรงนั้นพอไปเก็บตัวแล้วต้องทำการบ้านไงเพื่อที่รู้สึกว่าให้ตรงใจกรรมการและให้ตรงใจกับสิ่งที่เราต้องการ
ถ้าหนูพูดตรงๆนะ โอ้โห มัน เวทีเนี้ยหนูต้องหนูต้องเปลี่ยน character ของหนูมากๆอะ ถ้าเกิดว่าดูวัน final ของ Miss Grand ภูเก็ตเห็นหนูใส่ชุดว่ายน้ำแบบ เอส แอนด์ เอ็ม สุดๆ แบบเดินเซ็กซี่แบบอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนั้นมันเป็นเป็นเป็นตัวหนูมากๆอะแต่ว่าพอหนูมากองเอ่อ Miss Tourism International คือเขาเน้นแบบยิ้มแย้ม คนสดใส คนแบบอ่อนโยนอะไรประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ หนูต้องปรับตัวเองค่อนข้างเยอะ ตอนที่หนูถ่าย portrait คือเขาก็บอกแบบยิ้มหน่อย smile หนูก็ยิ้มอย่างเงี้ย บอก more หนูก็ แบบ more หนูก็ นี่คือแบบ โอ้โห แบบที่สุดแล้วอะใช่ก็ก็ก็ค่อนข้างที่จะท้าทายที่เราต้องมาเปลี่ยนแบบ character ของเราใช่แบบให้มันปรับให้มันเข้ากับบริบทเวทีนี้
เปลี่ยนไปเยอะต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเยอะไหมครับ
อืม
ค่อนข้างเยอะค่ะพี่เพราะว่าเขาก็ไม่ชอบให้เราเดินแบบสับๆแบบ เหมือนแกรนอะคือเราต้องแบบ
ใช่ใช่
ลดเราต้องลดแบบจริต <laughs> เยอะมากอะค่ะใช่ค่ะ
เพราะเวทีนี้เขาเน้นการท่องเที่ยว
ใช
แล้วเป็นเว่ทีเหมือนกับเป็นเวทีประเพณีนะฮะทุกปีเขาจะจัดกันปีละครั้งแล้วเป็นเวที tourism ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีอ่าทั้งโลกมามีลาตินมาใจผมคิดนะครับว่าปีนี้น่าจะอ่าผู้ชนะน่าจะเป็นทวีปอื่นแล้วล่ะเพราะมันวนเวียนอยู่ทวีปนี้แล้วก็มาริมาก็ยังครองมงอยู่ ใจก็คิดว่าอาจจะเป็นออสเตรเลียอาจจะเป็นอังกฤษหรืออาจจะเป็นแบบแนวลาตินนะฮะแต่ว่าเวลาประกาศไปเรื่อยๆผมเห็นแล้วโอเคออสเตรเลียออกไปอังกฤษออกไปอะไรเงี้ยฟิลิปปินส์ออกไปอุ้ยยิ่งดีใหญ่เลย <laughs> <laughs> ก็คือแบบสบายๆก็เฮ้ยดีจังดีจังอะไรอย่างเงี้ยเออโอกาสก็เลยแบบสุดท้ายประกาศออกมาเป็นไทยแลนด์ก็ดีใจจริงๆ
อย่างตอนที่น้องจะไปพี่ณวัฒน์ได้ให้โจทย์ยังไงหรือว่าให้น้องไปฝึกตรงไหนบ้าง
ไม่ครับผมได้อวยพรอย่างเดียวครับผมบอกว่าประกวดให้สนุก
ใช่ค่ะ
ก่อนขึ้นเวทีผมก็พิมพ์คำอวยพรไปว่าประกวดให้สนุกและขอให้สมความตั้งใจที่อยากจะทำเพราะผมมั่นใจในส่วนหนึ่ง ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่มง แต่ถามว่าความสัมพันธ์ดีไหมดี
อืม
อ่า
ถามว่าเด็กเก่งไหมเก่ง
อ่า
เวทีมาตรฐานไหมมาตรฐานพูดได้เลยนะครับไม่ได้ว่าเรามงแล้วจะบอกว่าเขาดี เวทีเนี้ยใครก็มงได้ถ้าทำดี
อืม อืม
อ๋อ
ไม่มีเล่ห์กลอย่างอื่นไม่แบบอยู่ๆตุ๊บไม่มีสาเหตุไม่มี
อ่า
เขาจะวัดกันจริงๆว่าเขาชอบแบบเนี้ยคุณทำได้ไหมยิ้มเยอะไหมไม่มีชุดว่ายน้ำนะเวทีนี้ไม่มีโป๊มากนะแต่ว่ามีแต่สมองแล้วก็ โปรโมทการท่องเที่ยวแล้วก็กลับไปทำงานให้เขาบ้าง
อืม
อย่างมาริมาก็กลับไปอยู่สองสามรอบเพราะฉะนั้นคุณจะต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีนี่คืออาวุธอย่างหนึ่งที่น้องมี
อืม
นะครับและรูปลักษณ์ที่ที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ต้องแอบกระซิบนิดนึงว่า คนแถบเนี้ย ชอบผิวออกสว่างสว่าง
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นโจทย์มาริมาก็สว่างสว่างพอสว่างมากๆแล้วมักจะได้ใจไปไปหน่อยนึงแล้ว
อืม อืม
เราถ้าพูดภาษาอังกฤษได้ก็ได้ไปอีก แล้วถ้าปลอมตัวเก่งนะเรียบร้อยเยอะๆนะฮะเรียบร้อยเยอะๆกินข้าวช้าๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือดูมีธรรมเนียมดูแบบว่าเออ
ดึกไปทำเนียมแล้วก็แบบคือเอาพูดง่ายเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม
อืม
เราจะไปยึดมั่นถือมั่นในในสิ่งที่เรามีแบบแกรนก็คงไม่ได้
ที่จริงแสดงว่าตอนที่พี่ณวัฒน์เผื่อใจไว้หกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราได้สองมงติดมา
อืม
ใช่ถ้าเกิดมาริมายังไม่เคยได้อะผมมั่นใจอะเทียต้องได้
อ่
อืม
แต่ว่ามาริมามันอยู่บนหัว
า อ่า
แล้วมันก็ค้างอยู่มันยังไม่ได้เอาออกเลย
อ่า
ผมก็คิดว่าเขาก็ต้องแชร์การโปรโมท
อ่า
นะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบน่าจะเป็นแบบต่างทวีปด้วยซ้ำเอเชียด้วยผมยังไม่ค่อยคิดเพราะว่าฟิลิปปินส์ก็มงบ่อย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่ค่อยคาดหวังว่าจะต้องมงแต่มั่นใจว่าลอง
อืม
ลองหนึ่งลองสองมั่นใจเพราะว่าดูจากเกลี่ยแล้วทั้งหมดเนี่ย มันน่าจะได้ถึงแม้คนประกวดจะเยอะขนาดไหนแต่มันก็น่าจะได้
อืม
อย่างพอวันนี้เนาะ
มัน back มัน back to back แล้ว